สวัสดีครับร้าน Nada Racing Shop นะครับวันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า กันนะครับผมน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับเป็น Layr Lubricant นะครับเบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขนาด เจ็ด ลิตรนะครับผมและก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องของ Bosch นะครับ ครับขั้นแรกนะครับเราก็ทำการใช้ลิฟต์ยกรถก่อนนะครับต่อมานะครับทำการคลายน็อตตัวถังน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับน้ำมันเครื่องเก่าที่มีอายุการใช้งานนานนะครับก็จะมีสีดำแบบนี้เลยนะครับผมเราจะใช้ทำการถ่ายออกแล้วก็ใช้เครื่องช่วยดูดนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องเก่าออกจากตัวเครื่องให้หมดนะครับผม แล้วก็ทำการขันน็อตปิดตัวถังน้ำมันเครื่องให้สนิทนะครับ ต่อมานะครับก็ทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับกรองน้ำมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ครับ ต่อมาก็ ขันตัวกรองให้สนิทนะครับแล้วก็เริ่มเทน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม Layr Lubricant นะครับเบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับน้ำมัน Layr นะครับลักษณะเด่นของเขาเลยนะครับจะมีกลิ่นที่หอมนะครับผมและเป็นน้ำมันคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับผม ครับหลังจากนั้นครับทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผม และวันนี้นะครับลูกค้ายังเลือกเปลี่ยนกรองเฟกด้วยนะครับที่ใช้กับตัว All New D-Max นะครับผม อันนี้เป็นกรองเก่านะครับต่อแล้วก็ใส่กรองใหม่เข้าไปเลยนะครับปิดให้สนิทนะครับผมเปลี่ยนง่ายนะครับผม บริการฟรีจากทางร้านนะครับล้าง Air โฟร์ ฟรีนะครับผม ฉีดสเปรย์ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับที่ห้องเครื่องนะครับผม เรียบร้อยครับสนใจนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ